สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตัดผมใหม่ค่ะพี่น้อง เอาออกตามบักหลายหนึ่ง คุณชายเป้เพิ่นกำลังสิอันนี้ค่ะพี่น้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
มาเก็บดูเอาก็เหมือนี่
อ้าวสวัสดีครับแน่สวัสดีครับพี่น้องก่อน
เก็บดูเอากันแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน
นี่ค่ะ
เอาแมสลงหน่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อัดคลิปอยู่ ตัดผมไปตัดผมเนี่ย
หมอ
นี่ไง
อาทิตย์นี่นะ
อัดคลิปสวัสดีพี่น้องก่อน เอาแมสลงน้ำ
สวัสดีครับมาแด้มาแด้มาแด้
สวัสดีครับก่อน สบายดีไหม
เบิ่งกับกระบุนแล้ว
ครับ
ใส่บ้านแล้วเหรอครับ
ครับผม
ฮะ ว่ากับพี่พ่อหน่อย
ครับ
เป็นโทรมา
เบเบ้ เอาแมสลงบอกกับพี่น้องน้ำแน่นี่
หน้าก็มาแล้วนะ
จ้าเอ๋คนสวย
สวัสดีค่ะ
มีอะไรคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ร้อนมากเลยจ้า โอ้ย พากันไปทำไอ้นี่ให้ยายมา
แมนอนุโมทนาบุญนำค่ะ
จ้า
เอามาไม่เว้ย
เอิญ
บักกับบักก็มามงนี่นะ บักไอ้ทาดบ่
กำลังเก็บกระดูกค่ะพี่น้อง
เก็บแล้วแล้ว
เอาเก็บแล้วแล้วติ
ไปไป
ป่าเมื่อป่าหอดบ้าน เก็บเป็นบักหอมไหมเนาะบักหอมมันแอบไปบ้าง
ตัดผมใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่มันไม่ได้โลก พ่อไม่ได้เอาไปมันพ่อแม่รอมันโอ้โห
เปเป้
พ่อของเราไป
ตัดผมใหม่เป็นไงบ้าง
เอ้า ฮะ
ตัดผมใหม่สั้นไปไหม
ครับยังหัวใจมากพี่แห่งตา
บอเลี้ยวกับเถียวออกน้อยหนึ่งเข้าให้ตัดออกให้หลาย
สั้นแล้วก็ตัดละตามนี้
คิดถึงนะครับ
ครับ
ดูแลตัวเอง จุ๊บหน่อย
เออเอ็ดต้น สิบต้น นี่ก็ใบเงินบาท
ตี้
เราถ่ายรูปไว้ใช่ไหมก่อน
ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายลงรูปไว้หรอ
แล้ว ใช่ฮะ ใบสาวตุ๊กมาสาวบาทสาวบาท ประเทศเป็นประเทศใต้กูตา
นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญ
แล้วก็ เอาเงินให้มันนะ
ครับ
เงินที่แม่น้ำพุ
ต้องขอบคุณคุณแม่น้ำฝนด้วยนะคะเฮ็ดบุญกับยาย
ก็เห็ดลายต้นนะ ปลูกกันเห็ดลายกา
นี่ค่ะ สรุปแล้วกับเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ไว้คืออยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ต่างประเทศเวลา อยู่ของศาสนาคริสต์เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ไว้
ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละพี่ก้อยจะพาเมื่อเพราะว่าจะขึ้นไปนบอาบุญอยู่บนอย่างที่สูตรในบ้านอีกพังเท
โอ โอเคครับสวัสดีพี่น้องน้ำบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เพิ่นกำลังยากอยู่พี่น้อง นี่ ก็เลยว่าไปไปตัดผม ใหม่มา ก็เลยโทรไปอวดเพิ่นก็น่าเพิ่นเพิ่นยากอยู่บ่จักแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็คุยกันอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าพี่ก้อยอั่น เพิ่นก็สิไปตั้งต้นเงินนำแล้วก็เก็บกระดูกพร้อมนะคะใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิไปหาตั๊กแตนเพิ่น
สัญญาณมันไม่ได้ครับบางทีพูด อ่ายังไม่ถือว่าเลขชื่อเลขเมื่อคืนอยู่นะสัญญาณไม่ได้
อืม
เพื่อมันจะส่งมานะเพราะเน็ตมันค้าง เลขอ่านกูจักเลขอ่านชื่อแอปก็ได้แต่มันนอกแอปก็ได้ สัญญาณบ่เห็นเข้าบ้าน จะเห็นละมาหาแก้ยังได้บริเวณของโทรศัพท์สัญญาณบ่ดี
อืมย้านเขาว่า บ่เป็น เพิ่นย้านเขาว่าเพิ่นส่งข้อความมาอีกเพราะว่าสัญญาณมันบ่ค่อยได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็อั่นก็รู้อยู่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดบุญซี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่น้ำฝนขอบคุณไอ้เฮ็ดบุญนำสามพันนะคะ แล้วก็ของเจ้าของก็ใส่นำตืมก็ว่าถวายเฮ็ดบุญ นำย่าเฒ่า ก็เพิ่นก็ให้ความรักความแพงตอนไปเพิ่นก็โอ้ไปรำกลอนสู่เพิ่นฟังแหน่แล้วก็ บ่รู้ว่าเพิ่นมีแคนคันมันรู้ว่ามีแคนน่ะบ่โอ้ ให้หมอแคนมาเป่ารำให้ฟังแล้ว <laughs> เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเป็นไงในผมไหมพี่น้อง เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเอาออกบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันก็ยาว พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงจ้าสวัสดีค่ะ